เคยรู้สึกไหมว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราในช่วงเวลาของชีวิต ล้วนไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่ถูกจัดวางเอาไว้อย่างถูกที่ถูกทางทั้งสิ้น เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงเวลาที่ฉันเรียนอยู่มัธยมต้น เป็นการเริ่มต้นสู่สังคมอีกสังคมหนึ่งที่ใหญ่ขึ้น แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับการปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มเพื่อนในห้องเรียนเช่นกัน ฉันพยายามปรับตัวให้เข้ากับทุกคนในห้องเรียน อยากจะมีกลุ่มเพื่อนที่สนิทเหมือนคนอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่าฉันและกลุ่มเพื่อนไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่ฉันสนใจไม่ใช่เรื่องเดียวกัน กับที่เพื่อนๆของฉันได้พูดคุยกัน ถึงจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้ว แต่ฉันไม่มีเรื่องที่จะคุยกับเพื่อนๆเลย เสียงเล็กๆในใจของฉันบอกกับฉันว่า ถ้าเธอไม่สบายใจที่จะอยู่ตรงนี้ ก็ให้ไปที่ห้องสมุดและทำสิ่งที่เธอชอบสิ ฉันจึงได้ปลีกตัวจากเพื่อนๆไปห้องสมุด เพื่อหาหนังสือที่เกี่ยวกับอารยธรรมโบราณ หนังสือเกี่ยวกับดวงดาว หรืออ่านนิยายแนวข้ามมิติอะไรทำนองนี้ จึงไม่ค่อยรู้ว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกัน เขาพูดคุยเรื่องอะไรกัน ช่วงปิดเทอมภาคเรียน เพื่อนๆของฉันจับกลุ่มกันไปเที่ยว แต่ฉันซื้อกระดาษวาดเขียน เพื่อที่จะวาดรูปในจินตนาการช่วงปิดเทอม เพื่อไม่ให้ว่างจนเกินไป ความรู้สึกถึงความเศร้าลึกๆภายใน ในตอนแรกฉันเข้าใจว่า เป็นเพราะฉันไม่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน แต่พอได้อยู่คนเดียวจริงๆ ฉันกลับรู้สึกว่า กลับมาเป็นตัวเองอย่างแท้จริง การได้อยู่คนเดียวทำสิ่งที่ตัวเองรัก มันทำให้ฉันมีความสุขมากกว่า ที่จะอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆ ที่ฉันไม่เข้าใจว่าเขาเล่นและพูดคุยเรื่องอะไรกัน ฉันเริ่มพูดคุยกับตัวเอง และถามตอบไปมา คำตอบ ที่ตอบตัวเองไปมานั้น ฉันก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิด แต่เป็นคำตอบที่นำทางฉันทำสิ่งต่างๆในช่วงเวลานั้น อันที่จริง ตัวตนภายในพยายามปลุกฉันให้ตื่นขึ้นตั้งนานแล้ว และคอยนำทางให้ฉันได้อยู่คนเดียว แต่ฉันในช่วงเวลานั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย เนื่องจากทั้งครอบครัวและสภาพแวดล้อมที่ฉันอยู่ ไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องนี้ และคิดว่า เป็นเรื่องที่เราคิดขึ้นเอง หากใครที่เป็นแบบฉันในช่วงเวลานี้ ขอให้รู้เอาไว้ว่า ตัวตนภายในหรือผู้นำทางของคุณ ได้พยายามปลุก และนำทางให้คุณเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง และได้ตระหนักถึงเสียงเล็กๆที่อยู่ภายใน หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่กำลังเดินทางเข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณ และค้นหาตัวตนที่แท้จริงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ